สวัสดีเช้าวันที่สองนะครับ วันนี้จะออกไปเที่ยวที่ไหนไปดูกันดีกว่านะครับ ที่แรกเลยนะครับที่เราจะไปนั่นก็คือ วัดคิโยมิสุนะครับหรือคนไทยรู้จักในนามวัดน้ำใสนะครับก็เป็นอีกวัดหนึ่งนะครับที่มีชื่อเสียงมากๆนะครับของเกียวโตได้ขึ้นเป็นมรดกโลกนะครับโดยองค์การยูเนสโกด้วยนะครับวัดน้ำใสนะครับสาเหตุที่ได้ชื่อว่าวัดน้ำใสนะครับก็สันนิษฐานว่าน่าจะมาจากนะครับมีนะครับธารน้ำธรรมชาตินะครับไหลผ่านตัววัดนะครับซึ่งมาจากน้ำตกโอโตวะนะครับก็จะเป็นสายน้ำไหลลงมาด้านล่างนะครับเราสามารถเนี่ยเอากระบวยไม้ไผ่เนี่ยไปตักน้ำแล้วก็ลองน้ำมาดื่มได้นะครับความโดดเด่นของอาคารนะครับตัววัดเนี่ยนะครับมีความสูงโดยยื่นออกมาจากหน้าผาตัวเสาเนี่ยมีความสูงถึง สิบสาม เมตร ทำให้เราเนี่ยเห็นตัวอาคารโดดเด่นและสวยงามมากโดยเฉพาะช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสีนะครับตัววัดเนี่ยกับใบไม้เนี่ยก็จะตัดกันมากๆตัวใบไม้ก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงสวยมากๆนะครับวันนี้ที่เรามานะครับเรามาแต่เช้ามากๆนะครับเพราะเนื่องจากว่าเรากลัวคนเยอะนะครับตอนเรามาเนี่ยคนยังไม่มากเท่าไหร่นะครับแต่ผ่านไปพักนึงนะครับก็จะมีเด็กๆนะครับของเด็กๆนักเรียนจากประเทศญี่ปุ่นนะครับก็แวะมาทัศนศึกษา แล้วก็เริ่มมีนักท่องเที่ยวเข้ามาบ้างแล้วนะครับโดยตัววัดนะครับค่อนข้างใหญ่นะครับเราสามารถเดินตามเส้นทางที่เขากำหนดไว้ให้นะครับแล้วก็ก่อนที่จะเข้ามาในวัดนะครับก็มีค่าเข้าด้วยนะครับก็ไม่แพงมากน่าจะอยู่ประมาณ ห้าถึงหกร้อย เยนนะครับอันนี้จำไม่ได้แม่นนะครับและที่สำคัญนะครับเรามาที่นี่ได้เครื่องรางด้วยนะครับนะครับน่ารักมากๆนะครับภายในนะครับก็จะมีสวนเซนนะครับจัดมีการจัดสวนเซนอย่างสวยงามนะครับก็มีต้นซากุระแล้วก็มีต้นไม้อื่นๆอีกมากมายนะครับช่วงนี้ซากุระก็ไม่ได้บานแล้วนะครับ เดินออกมานอกวัดนะครับอีกนิดเดียวนะครับนอกวัดเนี่ยก็จะมีแยกหลายแยกมากนะครับแต่ละแยกนะครับก็จะเป็นร้านค้านะครับเป็นของที่ระลึกเป็นอาหารนะครับเป็นแหล่งช้อปปิ้งสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับที่จะซื้อของฝากนะครับกลับไปนะครับโดยแต่ละที่เนี่ยนะครับมีของน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนะครับ สำหรับใครมาเที่ยวนะครับแล้วเป็นสายช็อปนะครับแนะนำเลยว่าเดินถนนเนี่ยคุณจะได้ทั้งไอศครีมอร่อยขนมอร่อยนะครับแล้วก็มีร้านอาหารนะครับที่ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้เข้าไปกินอีกหลายๆที่เลยนะครับเราก็เดินไปตามถนนตามเส้นทางที่เขากำหนดให้เนี่ยนะครับตามแยกต่างๆนะครับแต่ว่าจำไม่ได้จริงๆนะครับว่าแยกแต่ละแยกเนี่ยชื่อว่าอะไรนะครับก็ได้แต่เดินชมนะครับดูนู่นดูนี่ไปเรื่อยนะครับและที่สำคัญนะครับเราได้เห็นการถ่ายพรีเวดดิ้งด้วยนะครับมีเจ้าบ่าวเจ้าสาวใส่ชุดญี่ปุ่นน่ารักน่ารักนะครับมาถ่ายพรีเวดดิ้งตามท้องถนนนะครับตามมุมต่างๆนะครับที่เราเดินไปนะครับ ในภายในที่เราเดินไปนะครับเออบางจุดเนี่ยก็จะมีศาลเจ้าด้วยนะครับ แล้วก็มีวัดด้วยนะครับ วัดแรกเลยนะครับที่เราไปเจอก็คือวัดคงโกจินะครับ ตอนแรกเนี่ยว่าจะไม่เข้าไปนะครับ แต่โอ้โหส่องเข้าไปดูแล้วเนี่ยอดใจไม่ไหวจริงๆนะครับ ข้างในนี่โอ้โหสีสันสุดยอดมากๆนะครับ สีสันสดใสนะครับ เครื่องรางหรือเครื่องไหว้ที่เขาห้อยไว้นะครับ มันดึงดูดสายตาเรามากๆเลยนะครับ ก็แวะเข้าไปถ่ายรูปนะครับ สักนิดนึงนะครับ ด้านหน้าก็จะมีการถ่ายพรีเวดดิ้งนะครับ มองขึ้นไปด้านบนนะครับ เราก็จะเห็นวัดโคคันจินะครับ เราก็ได้แวะรับประทานอาหารนะครับ อยู่ที่หน้าวัดโคคันจินะครับ โดยขึ้นไปรับประทานที่ชั้นสองนะครับ เป็นเทมปุระ เป็นข้าวหน้าต่างๆนะครับ ร้านนี้ข้อดีเลยนะครับ ก็คือว่าชั้นที่สองเนี่ยนะครับ พอเราเราขึ้นไปแล้วเนี่ย เราเลือกโต๊ะนั่งนะครับ โต๊ะที่เรานั่งเนี่ยนะครับ จะมองเห็นวิวนะครับของวัดโคคันจิ
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ร้านโอโมเทนนาชินะครับ อยู่แถวๆวัดอ่าวัดตรงนี้ชื่อวัดอะไรนะผมเช็คให้สักครู่ วัดด้านข้างนี้ครับ ชื่อวัดว่า วัดโฮคันจิครับ
ว้าว สวยจังวันนี้เราสั่งอะไรไปบ้างครับ
วัดโฮ ตอนนี้นะครับเราสั่งอ่าหมูสามชั้นต้มซีอิ๊วภาษาไทยแล้วกันนะ แล้วก็เทมปุระอุด้ง
<laughs>
แล้วก็คัตสึด้งครับ ที่เป็นข้าวหน้าหมูทอด
โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่าถ้ามาแล้วจะหน้าตาน่ากินเหมือนในรูปหรือเปล่า
ประมาณนี้ครับ
เนาะ
ครับ นี่คือโพคุด้งนะครับ ลองชิมกัน
มันก็คือหมูต้มซีอิ๊วใช่ไหมครับ เหนียวไหม
ไม่ไม่เหนียวอะ
รสชาติเป็นไงบ้างอ่ะ
เค็มนำ
เค็มทำอีกแล้วเหรอ
ใช่
อร่อยปะ
แปดเต็มสิบ
หาเต็มสิบชิมน้ำซุปก่อนไหม มีลูกชิ้นน่ารักชมพูด้วยนะ
ลองชิมซุปกัน
เฮ้ยน้ำซุปด้วย ระวังลวกลิ้นนะเธอ
ซุปมิโซะ
ซุปมิโซะ
ครับ
อืม เดี๋ยวไปดูของพี่มังกรกัน
ของผมนะครับสั่งเป็นเมนูคัตสึด้งครับก็คือหมูทอดนั่นแหละ
เป็น
แต่มีการคลุกกับไข่มาด้วย
นึกว่า อารมณ์เหมือนอะไรนะ ผัดฟักทองเลย
ขอทองไม่ใช่
เอ้ย เดี๋ยวได้อยู่
คัตสึด้งครับ ขออนุญาตชิมตัวหมูนะครับ เงียบปึ๊บอืมหมูช่ำๆขอไข่ขอไข่นิดนึง อิตาดากิมัส
รสชาติเป็นไงบ้างครับ ก็คือหมูทอด
ผมว่าว่ากลมกล่อมนะ
อืม
ในตัวซอสกับตัวไข่แต่ตัวหมูเนี่ยผมรู้สึกว่า
มันแข็งไปหน่อย
มันจะมีร้านที่ดีกว่านี้
อ๋อ มัน
ใช่อันนี้มันยังรู้สึกว่ามันมันแปลกๆเราอาจจะไม่ชิน
เออเราอาจจะแบบว่าขายวิวด้วยไง
ใช่
แน่ๆ อันนี้เป็นเทมปุระอุด้งครับ เดี๋ยวจะลองชิมก่อน ไปชิมน้ำซุปมันก่อน เมื่อกี้ก็แอบชิมแล้วแหละ อารมณ์น้ำซุปมันเหมือนน้ำซุปมิโซะอ่ะ อืม เดี๋ยวลองชิมเส้นดู เขาบอกว่าอร่อยไม่อร่อยก็ต้องดูที่เส้นกับน้ำซุปนี่แหละเนาะ
ใช่ครับ
เพราะที่เหลือเครื่องเคียงมันก็น่าจะพอๆกัน แล้วผมจะกินยังไงเนี่ย แหมหมุนเป็นสปาเกตตี้เลยทีนี้ โอ้ มันกินไม่ได้อะ แป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชม อืม เส้นเหนียวนุ่มดีนะอร่อย รู้สึกคล่องคออากาศมันเย็นด้วยแหละ ไปกินก่อน
อันนี้นะครับเป็นขนมชีสทาร์ตครับ รูปเหรียญสิบเยน เหรียญสิบเยนเป็นยังไงอ่ะในตัวอย่างจะเป็นอย่างนี้ด้านหลัง
<laughs>
มีด้านหลังเนี่ย
เดี๋ยวที่อยู่ในวัดที่เราไปวันแรก
ใช่ครับ วัดเบลโดอินนั่นเอง
อาชิมชิมให้ดูหน่อยละ
ผมไม่รู้ว่าอันไหนรสอะไรผมจำไม่ได้ ผมชิมเอาชิมชิ้นนี้นะ
มันยืดไหม
อ๋ออันนี้ราคาตาครับตัวนี้ ราคาตา
อืม
อืม
ดีป่ะหอม
หวานหอมอร่อยครับ น่าลองครับ
กี่บาทอ่ะ
ห้าร้อยเยนครับ
ห้าร้อยเยนอ่ะโอเคนานๆมาที
นี่คือ
กินไป
ซื้อกิมมิคครับ อันนี้เป็นพร้อมนะหนึ่งสองสามอันนี้เป็นชีสนะครับ เรามาดูกันว่ามันจะยืดไหม จี
สถานที่ต่อไปนะครับที่เราจะพาไปเที่ยวนะครับ นั่นก็คือศาลเจ้ายาสกะนะครับศาลเจ้ายาสกะเนี่ยก็ตั้งอยู่นะครับบริเวณย่าน Gion นะครับและย่านชิกาชิยาม่านะครับของเมืองเกียวโตนะครับก็จะเป็นศาลเจ้านะครับที่มีชื่อเสียงมากแห่งหนึ่งของเกียวโตนะครับก็เป็นการสร้างนะครับโดยใช้ศิลปะแบบโบราณนะครับของญี่ปุ่นโดยถูกสร้างขึ้นมานานมากๆแล้วนะครับ ภายในบริเวณศาลเจ้านะครับก็จะมีอาคารแบ่งออกเป็นหลายหลังนะครับบางอาคารก็จะมีนะครับประดับตกแต่งด้วยโคมไฟนะครับเวลาถึงเวลากลางคืนนะครับก็จะเปิดไฟสวยงามมากๆนะครับแต่ตอนที่เราไปเนี่ยเป็นช่วงเวลากลางวันนะครับเดินอ้อมไปด้านหลังนะครับของศาลเจ้านะครับก็จะเป็นสวนสาธารณะนะครับที่เต็มไปด้วยต้นซากุระเต็มไปหมดเลยแต่ในภาพไม่มีดอกแล้วนะครับเพราะว่าตอนที่เราไปเนี่ยดอกซากุระร่วงแล้วนะครับตอนนี้ก็เลยแวะมาขอพรสักนิดหนึ่งนะครับและที่ขาดไม่ได้เลยนะครับในการมาศาลเจ้าหรือในการไปวัดของพวกเรานั่นก็คือนะครับเก็บสะสมเครื่องรางประจำวัดนั้นๆนั่นเองนะครับก็ได้มาเหมือนกันนะครับวัดนี้และที่สำคัญนะครับด้านหน้านะครับก็จะมีร้านขายอาหารนะครับก็ได้แวะกินทาโกยากินะครับสักนิดหนึ่งนะครับทาโกยากิของบ้านเขาก็รสชาติอร่อยไม่แพ้ประเทศไทยเหมือนกันนะครับและที่สำคัญนะครับคือร้อนมากนะครับโอ้โหกัดเข้าไปนี่นะครับลิ้นแทบพองเลยทีเดียวครับ
สวนสาธารณะอีกที่หนึ่ง
อืม หลังจากกินทาโกยากิเรียบร้อยแล้วนะครับพวกเราก็ขึ้นรถโดยสารนะครับเดินทางนะครับไปยังถนนสายนักปราชญ์นะครับถนนสายนักปราชญ์น่าจะเป็นชื่อที่คนไทยตั้งขึ้นหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับถนนสายนักปราชญ์นะครับก็จะเป็นคลองน้ำนะครับยาวต่อกันอย่างนี้เลยนะครับและที่สำคัญนะครับบริเวณสองข้างหรือสองฝั่งของคลองน้ำนะครับก็จะเต็มไปด้วยต้นซากุระนะครับแต่ซากุระพันธุ์ที่ปลูกไว้จำนวนมากเนี่ยนะครับร่วงไปหมดแล้วนะครับเนื่องจากว่าผ่านช่วงบานเต็มที่มาแล้วแต่ยังเหลือพันธุ์ยาเอะนะครับยังเหลือมีบานอยู่บ้างนะครับเป็นบางต้นนะครับก็ได้พอถ่ายรูปนะครับเดินต่อไปเรื่อยๆนะครับตามทางนะครับก็จะไปถึงวัดเงินนะครับวัดเงินก็เป็นอีกวัดหนึ่งนะครับที่มีความสำคัญนะครับใน เกียวโตนะครับ วัดกินคาคุจินะครับหรือคนไทยเนี่ยรู้จักในนามของวัดเงิน เพราะเนื่องจากว่าจะมีวัดทองอีกที่หนึ่งใช่ไหมครับวัดนี้จะเป็นสีขาว
นะครับก่อนที่เราจะเข้าวัดนี้เราต้องซื้อตั๋วก่อน ก็คนละประมาณห้าร้อยเยนนะครับ
ก็เลยได้ขึ้นชื่อว่าวัดเงินนะครับมีชื่ออย่างเป็นทางการว่าวัด
ซื้อ แล้วอันนี้อันนี้คืออะไร
จิโชจินะครับก็สร้างขึ้นเมื่อราวๆคริสตศักราช
นี่ อันนี้เป็นของเขาเป็นมรดกโลก
หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสอง นะครับก็เป็นวัดพุทธนะครับโชโคคุนะครับนิกายรินไซนะครับก็คือนิกายของญี่ปุ่นของเขานะครับก็
เดี๋ยวไปเข้าไปดูข้างในดีกว่า ถึงทางเข้าแล้ว
ตั้งอยู่ที่นะครับด้านทิศตะวันออกนะครับของเมืองเกียวโตนั่นเองนะครับด้านหลังเนี่ยก็ติดกับเทือกเขานะครับมีสายน้ำไหลผ่านนะครับโอ้โหแค่พูดแค่นี้นี่ก็น่ามาเที่ยวแล้วนะครับ เท่าที่ดูด้วยตานะครับพื้นที่ของวัดเนี่ยที่เป็นสวนที่ไม่ใช่หินนะครับจะปกคลุมไปด้วยมอสทั้งหมดอาจจะเป็นเพราะว่ามีสายน้ำไหลผ่านนะครับทำให้พื้นของวัดเนี่ยพื้นดินของวัดเนี่ยมีความชุ่มชื้นนะครับจึงเหมาะแก่การเจริญเติบโตของมอสเป็นอย่างมากนะครับซึ่งมองไปทางไหนก็จะมีพื้นเขียวชอุ่มเต็มไปหมดเลยนี่ขนาดเรามาหน้าร้อนนะครับจริงๆแล้วนะครับวัดเงินนะครับคนสร้างเนี่ยก็มีโครงการนะครับว่าจะห่อหุ้มวัดนะครับด้วยโลหะสีเงินเหมือนกันนะครับเหมือนกับวัดทองนะครับแต่ว่าด้วยมีเหตุผลบางประการนะครับจึงไม่สามารถทำได้สำเร็จนะครับแต่เท่าที่ดูด้วยตาเปล่านะครับก็ถือว่าสวยมากๆแล้วนะครับใครที่มีแผนมาเที่ยวญี่ปุ่นนะครับก็อยากให้แวะมาเที่ยวเกียวโตด้วยนะครับซึ่งเป็นจังหวัดนะครับที่มีแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมและสถาปัตยกรรมโบราณค่อนข้างมากนะครับสวยมากๆเลยนะครับหลังจากนั้นนะครับเราเที่ยวชมเรียบร้อยแล้วนะครับก็ถึงเวลาเดินทางกลับเข้าที่พักนะครับอาหารเย็นวันนี้ของเรา
เทศกาล
อาหารเย็นวันนี้ของผมนะครับ
นะครับก็หนีไม่พ้นนะครับอาหารสำเร็จรูปจากลอสัน
เริ่มด้วย ซาชิมิปลาทูน่า
แล้วก็มีบางอย่างที่ซื้อมาทำเองครับ
ซาชิมิปลาทูน่าครับ
โอ้โหเนื้อชมพูมากอ่ะ
แล้วก็มีซารุโรบะคือโรบะเอ้ยซาบะเย็น
อ๋อ
หนึ่งอย่าง แล้วก็เป็นน่าจะเป็นทูน่าโร
ทำไมมีดาวสีเหลืองๆกลุ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรครับตรงนั้นนะ
อ๋อ อันนั้นเป็นส่วนลดครับ การที่แปะป้ายเหลืองคือลดราคาอันนี้มันจะเป็น add-on ลดอีกร้อยห้าสิบเยน
โอ้ อืม
ลดอีกห้าสิบเยน ถูกต้องครับร้านนี้ลดอีกห้าสิบเยน
อืม
ขวัญใจป้ายเหลืองนั่นเองผมเองอะ
จะอิ่มเหรอครับ สองสามอันขนาดนี้
มันมันควรจะต้องอิ่มครับ มันจำเป็นต้องอิ่ม มันไม่อิ่มไม่ได้
<laughs> อันนั้นนะอันนั้นอะไรอ่ะ
อันนี้เป็นยากิโซบะครับ แล้วก็โปะด้วยไข่ดาว
โอ้โห อันนี้สุดท้ายแล้ว
ส่วนอันนี้เป็น ไม่รู้จำชื่อไม่ได้เลยแต่ว่าเป็นผักผักเป็นแป้งๆผสมผักทอด แต่ผมว่าจะไปอุ่น
รู้รู้แต่ว่าทุกป้ายก็คือเป็นป้ายเหลืองหมดเลย
ถูกต้องครับ ขวัญใจป้ายเหลืองตัวจริง
<laughs> ก็
ป้ายไม่เหลืองไม่ซื้อ เออ
ก็แนะนำนะครับสำหรับคนมาญี่ปุ่นเนาะถ้าอยากประหยัดนะครับแล้วก็กินอาหารญี่ปุ่นด้วยก็แนะนำเป็นอาหารที่
แปะป้ายเหลือง
แปะป้ายเหลืองอยู่ใน
อยู่ในลอสันครับแต่
อยู่ในลอสัน
ลอสันทุกสาขาน่าจะมีแต่นี้เราซื้อมาจากลอสันสโตร์หนึ่งร้อย
อืมนะครับก็มีอาหารหลายอย่างให้เลือกนะครับแล้วก็ประหยัดด้วยแล้วมาถึงญี่ปุ่นเนาะก็ต้องกินอาหารญี่ปุ่นแหละนี่เลยครับอาหารญี่ปุ่นจริงๆเลยครับที่ประชากรที่นี่เขากินกันนะครับโอ้โหดูชมพูเนื้อชมพูขนาดนี้เดี๋ยวไปดูกันว่าตอนกินเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวนี้จะมาทำกับข้าวกินนะครับ มาอยู่ที่นี่แล้วมีครัวนะครับ ก็ได้ของจากอะไรนะรอนสันนะ รอนสันมารอสันรอสัน
รอสั่นครับรอสั่นรอสั่นรอสั่น
อันนี้เดี๋ยวจะผัดเห็ดกับเนยนะครับ ซื้อมาสองเห็ดนะครับ แล้วก็ซื้อเนื้อสัตว์มาด้วยนะครับ นี่นะครับ ก็จะมี หมูติดมันเหมาะกับเราเพื่อสุขภาพ ครับ แล้วก็มีอะไรก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็มีเนื้อหมู แล้วก็มีเนื้อวัวนะครับ เดี๋ยวผัดแล้วก็กินกับน้ำจิ้ม นิดหน่อยนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าตอนเสร็จแล้วหน้าตาจะเป็นยังไง ไปลงกระทะ อาหารเย็นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้นะครับทำอาหารเย็นทานเองที่ที่พักนะครับ เพราะว่าที่พักเรามี เอ่อมีครัว
ห้องครัว
เล็กๆนะครับอ่าอาหารเย็นวันนี้ก็มีนะครับ มีเนื้อ มีหมูผัดเนยนะครับ ก็มากินเคียงกับ เห็ดนะครับสองชนิดนะครับ แล้วก็มีอะไรก็ไม่รู้แหละ ซื้อมาจาก ลอสันนะครับ แล้วก็ กินกับกระหล่ำปีฝอยสดนะครับ แล้วก็ได้นะครับซูชิจากลอสันมาด้วยนะครับ แล้วก็มีสตรอเบอรี่สดนะครับ กับ นมข้นฮอกไกโดจากลอสันมาด้วยนะครับ เดี๋ยวจะ กินอาหารแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงขออนุญาตกินอาหารก่อน ไปกินข้าวกัน
ส่วนวันที่สามนะครับเราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนนะครับให้ทุกคนคอยติดตามไว้นะครับรับรองว่าสวยถูกใจทุกคนแน่นอน